นี่ถามคำถามที่พี่เข็มอยากถามมานานเลยหมออ้ำ
ถามอะไรวะลืมไปแล้วอะ
ถามว่าทำยังไงแพรรี่ถึงสวยอย่างนั้นคะ
ครับ
อ๋อ
เออ
ทำ <laughs> บอกได้ไหมเนี่ยความลับคนไข้หรือเปล่าอะ
เป็นความลับคนไข้เหรอคะบอกได้ไหม
จริงๆบอกได้บอกได้แพรแพรรี่เขาโอเคครับ
เออเออ เออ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 
ก็คือจริงๆผมกับแพรรี่เนี่ยเราสนิทกันตั้งแต่เขาเป็นนาคหลวงแล้วครับตั้งแต่สมัย
อ๋อ
สมัยที่เขาบวชพระก็คือแพรรี่เนี่ยเป็นเป็นพระแต่เป็น
อืม
เอฟ ซี ลูกชายคนเล็กผมน้องโชกุน
โอ
หร้
เขา
ตั้งแต่สมัย
อ
มีความเขาชอบ
เป็นนาคหลวงก็ตอนเป็นสิบกว่าปีแล้วสิคะใช่ไหม
อ่าตอนตั้งแต่สมัยเขาเป็นตั้งแต่เป็นพระเอางี้ดีกว่าผมพูดผิดขอโทษตั้งแต่สมัยเขาเป็นพระนะครับแล้วก็แล้วก็แล้วก็อยู่ที่ตั้งแต่สมัยปีน่าจะห้าสี่ห้าห้าครับสิบปีแล้วครับเป็นเป็นสิบเป็นสิบกว่าปีแล้วแล้วก็แล้วก็เอ่อเอ่อแพรรี่เนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ อืมอืม อืม
ตอนนั้นเป็นพระมหาไพวันเนี่ยเขามีความชื่นชมในแง่ฝ่ายประชาธิปไตยแล้วก็ชื่นชม
อ๋อ
อ่าชอบลูกชายผม
อ
ชอบเจ้าโชกุ
อ๋อ
ืม
น
อ๋อ
ผมแล้วก็แล้วก็ add เป็นเพื่อนกันใน Facebook ตอนนั้นนะครับแล้วก็ท่านก็ให้ลูกศิษย์อ่ะเหมารถมามาหาโชกุนโดยเฉพาะ
อื ม
หรอ
มาหาโชกุนโดยเฉพาะมาถ่ายรูปกับโชกุนตอนนั้นโชกุนเพิ่งจะประมาณขวบเดียวสองขวบเอง
เออ
อ๋อ
อย่างเงี้ยครับเราก็เลยมีความสนิทกันตั้งแต่ตอนนั้นมาแล้วก็เป็นโยมอุปถากให้ท่าน
อ๋อ อ๋อ
ให้ท่านสนับสนุนท่านทุกอย่างนะครับท่าน
อืม
ท่านจะต้องการอะไรอุปถากอะไรแม้กระทั่งล่าสุดก็คือเรียนต่อปริญญาเอก ของมหาจุฬาลงกรณ์นะครับผมก็ผมและครอบครัวก็เป็นก็เป็นผู้สนับสนุนให้ท่าน
อ๋อ อ๋อ
อ๋ออุ้ยเราไม่รู้เลยเนาะ
ได้ได้ได้เรียน
อืมอืมอืม
นะครับทีนี้พอ
ค่ะ
อ๋อ
ท่านพอท่านไปตามไปตามทางของท่านก็คือมีอุบัติเหตุทางวงการสงฆ์เนี่ยท่านก็
อืมอืมอืม
ก็สึกออกมาเราก็ยังเป็นมิตรกันอยู่ก็เลยก็เห็นน้องเขาเป็นชัดเจนทางด้านนั้นเราก็เลยจะแปลงให้เขาให้เขา happy ที่สุดแล้วแล้วแพรรี่เนี่ยเขาไม่ชอบการผ่าตัดครับ
อืม อ๋อ
แพรรี่ไม่อยากผ่าตัดผมจะเป็นหมอด้านที่ไม่ผ่าตัดผมเป็น facial design ที่ไม่ผ่าตัด
นี่ นี่คือหน้าสวยอย่างนี้นี่ไม่ไม่มีมีดใช่ไหมไม่ได้ผ่าไม่ได้อะไรเลย
ไม่มีมีดครับ
อ๋อ
ผมผม
ไม่ได้ลงมีด
จิ้มอย่างเดียวเหรอ
ทำแค่ทำแค่กรอบหน้าทำงานฟิลเลอร์ปรับรูปคางนะครับปรับรูปคางปรับปรับเรื่องทรงหน้าลดลดขนาดหน้าปรับผิวให้เนียนแล้วก็ปรับผิวให้เปลี่ยนสีให้สีสว่างขึ้นแล้วก็แก้ไขเรื่องของความหย่อนคล้อย
อ๋อ อืม
ตาย
นั่นเองก็
อืม
แล้วนี่ฉันอยากไปแก้ไขความหย่อนคล้อยมาก
เป็นงาน
ไม่แล้วคือ
<laughs> เป็นงานที่ไปกลับได้ครับผม
อันเนี้ยไปกลับได้ไปกลับได้
รูปรูปหน้าเนี่ยเออไปไกลเหมือนกันนะแต่ก็คุ้มนะ
เออ เออเออ
<laughs> ครับ
รูปหน้าแพรรี่นี่นะคะคือจากที่เห็นสังเกตเนี่ยก็คือ
มีแก้ม
เหมือนจะไม่ได้เปลี่ยนอะไรเท่าไหร่แต่
เออ
ครับ
เหมือนแบบสวยขึ้นทีละนิดทีละนิด
เออ
แต่พอมาเทียบกับรูปเก่าจริงๆแล้วเปลี่ยนค่อนข้างเยอะ
อืม
จนจน
เปลี่ยนเยอะครับ
เปลี่ยนเยอะ
จนคิดว่าแบบผ่าหรือว่าเสริมอะไรซะอีกแต่ว่าจริงๆคือจิ้มอย่างเดียว
ไม่เลยครับแพรแพรรี่ไม่เคยผ่าแพรรี่ไม่เคยผ่าเลย
อ๋อโอเค
อืมใช้วิธีการปรับใช่ไหมเออ
สิ่งที่แพรสิ่งที่แพรรี่ชอบชอบที่สุดที่ชอบที่สุดที่ที่มาทำที่คลินิกที่แพรรี่รู้สึกว่า เขาเปลี่ยนชีวิตเขาเลยก็คือคาง
อืม
คาง
คางใช่ครับเป็นงานเฉพาะทางเป็นงานด้านเฉพาะทางของผมอยู่แล้วผมจะเป็นเฉพาะทางด้านการทำฟิลเลอร์คางอยู่แล้วอ่าไป
ไม่รู้เนอะยังไม่รู้เลยอ่ะ
อืม
ผ่ามาไปผ่ามาจากเกาหลีมีปัญหาผมก็แก้ให้ได้ผมปรับให้ได้แต่ผมจะไม่ผ่าตัดนะครับผมใช้วิธี
ไป ไป
อืม
ถ้าถ้าทำได้ก็
ราชบุรีกัน
ป่ะเราไปเลยสตาร์ทรถไป
จะทำให้
สตาร์ทรถไปเลยละกันค้างคืนหนึ่ง
ราชบุรีเลย เออ
กลับมาสวยเลย
อืม